หินมงคลมีหลายประเภทที่ถือว่ามีพลังเสริมดวงชะตาและมีผลกระทบต่อจิตใจและตามความเชื่อของแต่ละคน บางคนชอบใช้หินมงคลเพื่อเสริมสุขภาพจิต บางคนให้ความสำคัญกับการดึงดูดโชคลาภ และบางคนใช้เพื่อเสริมความสามารถในการตัดสินใจ หินมงคลที่นิยมได้แก่ทับทิมสีแดง มรกต หยก ไหมพรม หินอำนาจ และหินทรายฮาวาย สามารถเลือกหินตามที่เหมาะกับวัตถุประสงค์และความชอบของคุณ 1. ทับทิมสีแดง รูบี้ คุณสมบัติเชื่อว่าช่วยเสริมความกระจ่างใสในการคิดและกระตุ้นความมั่นใจ ใช้เพื่อเสริมดวงชะตา ความสุข และความรัก 2. มรกต เอมเมอรัลด์ คุณสมบัติเชื่อว่าช่วยสร้างสมดุลในการคิด กระตุ้นความรัก และสร้างความอุ่นใจ ใช้เพื่อการเสริมความรัก ความเจริญรุ่งเรือง 3. หยกเจด คุณสมบัติ เชื่อว่าช่วยปรับสมดุลในร่างกายและจิตใจ กระตุ้นความปรารถนาทางทำธุรกิจ ใช้เพื่อสุขภาพ โชคลาภทางการเงิน 4. ไหมพรม ลาพิสลาซูลี คุณสมบัติเชื่อว่าช่วยในการเสริมสร้างความคิดที่ชัดเจน สร้างสรรค์ และลดความเครียด ใช้เพื่อการสร้างสรรค์ ความรู้สึกทางจิต 5. หินอำนาจ Tiger's Eye คุณสมบัติเชื่อว่าช่วยเสริมพลังและสร้างความมั่นคง ใช้เพื่อความมั่งคั่ง ความมั่นคง 6. หินทรายฮาวาย Hawaiian Black Lava Stone คุณสมบัติเชื่อว่าช่วยดึงดูดพลังบวก ลดความเครียด และสร้างความสง่างาม ใช้เพื่อการลดความเครียด สร้างความสง่างาม ทั้งนี้ การเลือกใช้หินมงคลนั้นขึ้นอยู่กับความชอบและความเชื่อส่วนบุคคลของคุณด้วย